หน่อยแล้วเฮาเดี๋ยวซีเศร้าคนจังหน่อยแล้วเฮาจะไปต่อ เงื่อนเพิ่นก็ใกล้ๆนี่แหละใกล้ๆเดี๋ยวพาเพิ่นเด้อแม่นไผ สบายดีเด้อพี่ทุกคนวันนี้น้องโดลาสิไป ส่งเครื่องเนาะแล้วก็มีอ่า ยูทูบเบอร์มาสั่งสบู่นำเดี๋ยวน้องโดลาสิพา ทุกคนไปเบิ่งเนาะว่าเป็นไผคนดัง <laughs> คนดังมาสั่งสบู่นำเนาะ อ่าเด้อว่าเพิ่นสิน่าฮักส่ำใดถ้ารอชมเบิ่งเด้อว่าละอันเพิ่นแม่นไผเนาะ ไปเบิ่งกันเลย แบบ โอ้คนก็หาก็เศร้าตก
ทางนั้นมืดแท้ละ
โอ้ยยังมืดอยู่ สิไปส่งได้อยู่บ่เนาะ
ได้บ่ได้ก็ขึ้นรถแล้ว
ฝนขนาดเลยบ่ฮู้ว่าน้องโดนไล่สิไปส่งของให้เพิ่นได้อยู่บ่ ไปเรื่อยไปเรื่อย ฝนตกก็แห้งน้ำแข็งก็ลอยนะตกอยู่ตอนนี้นะ สู้ชีวิตขนาด ฝนตกเปียกเลย
โอ้ย
หน่อยแล้วเฮาเดี๋ยวซีเศร้าคนจังหน่อยแล้วเฮาจะไปต่อ เงื่อนเพิ่นก็ใกล้ๆนี่แหละใกล้ๆเดี๋ยวพาเพิ่นเด้อแม่นไผ ฝนแห้งขนาดเลย นี่เฮาก็มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเนาะ <laughs> เห็นไหม ตอนนี้เราก็นั่งทาเพิ่นเนาะจะนำเพิ่นออกมา ทารุดน้ำกัดแล้วมันใส่ หัวกะยองมาแล้วไป
สบายดีนะ
สบายดี มาลองซื้อสครับนำน้องโดราทุกคน นี่ อะยัง
เดี๋ยวเอาเงินทอนให้กันเลย
โอเคโอเคบรอกโคลี่เดี๋ยวมาลองมันรู้สิเป็นยังไงรู้สึกว่าช่วงนี้ดำดำไปเลาะหลายคน <laughs> สบายดีจ้า
สบายดี
ตดอันถือว่ามาเห็นน้องโดล่าครั้งแรกเลยแม่น
น้องโดล่าเด้มา
น้องโดล่า
เราก็ดำอ่ะ ไม่กินนี่หมอ
โอ้ขาวแล้วเนาะขาวด้วย
อีล่าเด้หากเห็นเพิ่นเป็นครั้งแรกเป็นอะไร
ขอบใจ โอ้ดีใจเลยเนาะ
เอามายืนใกล้ๆเบิ่งมายืนใกล้เดียวเบิ่ง
เอฟ ซี เอฟซี เพิ่น
ย้อนยืนใกล้เดียวเบิ่งดู
ปอ เงียบเลยเขา สูงกันเนาะ เขาเตี้ยเตี้ย
คนเป็นคนน้อย เอฟ ซี เพิ่นนี่
น้อยเตี้ย
นั่น เอฟ ซี ภายก็จะน่าจะเห็นแล้วเนาะบอกได้แม่บอก
โอ้หลายๆคนก็น่าจะเห็นนั่นแหละมาเพิ่น
สองเพิ่นนะ อืม เออ
โฆษณามาน้อย มาน้อยทุกคน วันนี้ก็มาเห็นน้องโดราแล้วก็อ่ะการติดตามการติดตามคนอยู่เนาะ นี่ติดตามดู
ทุกคนจะเป็น เอฟ ซี
มาเห็นกันครั้งแรกกับประมาณนี้แหละ
เอฟซีเดียว เออก็ตื่นเต้นเลยว่ามาถึงละ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
น้องโนล่าเพิ่นยังเว้าผิดเว้าถูกอยู่ เว้าผิดเว้าถูกอยู่
เพราะเราตื่นตื่นเต้น เอฟซีอ่ะ
มามาเห็นแล้วเพิ่นเป็นอะไร
โอ้น่าหักแฮง
ขอบใจเลย
น่าหักน่าแพง
น้องโดราคือกัน
กะสิ
นะคะคือกัน
อายุกะสิประมาณคราวเดียวเนาะ
แต่ว่า
เข้ากันเลย แต่ว่า
เออเดี๋ยวหยอดลงให้กันนะ
คือว่าเงียนๆเนาะคือเงียนๆ
หยอด หยอดลงกันได้ ใส่เกิบใส่เกิบใส่เกิบมันเลยสู
เวลาก็ขอบใจเพิ่นนะแม่ที่ช่วยอุดหนุน
ขอบใจเด้อที่ช่วยอุดหนุน
สีอุดหนุนตลอดเนาะ ลองมือว่าจะเป็นยังไงเนาะคันว่าได้ผลก็สิซื้อซ้ำอีนี่
เบิ่งมาเพิ่นก็ได้
อ่าโฆษณาหมามีสิบเจ็ดโตบ่ได้นี่
โอ้
สองแม่มีสิบเจ็ดโตเออก็คือเอาไปสิบโตเหลือเจ็ดโตยังขาดเจ้าของมาครับอยู่แต่ว่าตัวนี้ของเรา
แม่บอกเออเป็นตาแพงเนาะ
ไอเวน
เออ เออ
ไอเวน อ่า
อีล่ามาเห็นแล้ว เพิ่นกับอีล่าเป็นอะไรบัดนี้ เพิ่นจะเว้าเก่งกว่าอีล่าเนาะ
เป็นไง แม่
เอาไว้ในนั้นเด้อ
เอา มือใหม่มือใหม่เข้าเป็นมือใหม่
เออ ต่อไปอีล่าก็สิสิเว้าเก่งคือเพิ่นอยู่บ่เนาะ
กดไปเนาะ
โอ้ไหลเลยไหลเลยจนว่าพี่ว่าสื่อแล้วดิ
ตื่นเต้นแฮงเนาะ
เต้น
เออ ถ้าว่ามีเวลา
ถ้า
ก็
มา
มีเวลาก็มาวิ่งทำกัน
ดิ่นมา แม่มาดิ่นน้ำกันได้เด้อ
มาทำมาถ่ายคลิปทำกัน ได้
ทำงานกับคอลแลบกันเนาะ กันอยู่บ้านเดียวกันอยู่เพื่อนเดียวกันเนาะกัน
เพิ่นก็จะ
กันมาดิ่นมาอย่าง
เพิ่นก็จะเป็นคนนั้นน่าฮักน่าฮักใน เอฟ ซี เอ้ย กดติดตามฝากช่องน้องเพิ่นหน่อยเด้อ
ฝากไปเด้อสาวเมืองลาว
สาวคำม่วนเด้อ
ฝากติดตามไปเด้อ
มีแต่
เดี๋ยวก็จะเว้าเก่งขึ้นตอนแรกๆกันได้นี่แหละตอนแรกๆเข้ากันได้นี่แหละแม่
นั่นแหละ มา
เว้าผิดเว้าถูกว่ามาผัดเว้าไหลเลยบัดนี้
มาฝาก มาฝากหมู่ในเด้อให้เพิ่นเฮียนเว้าเก่งแน่
มาฝากไว้
แม่ก็มาฝากไว้ ให้เพิ่นหน้าเพิ่นต่อไปก็ให้เพิ่นเว้าเก่งแน่หั้นนะ ตอนนี้เพิ่น เอฟ ซี ภายกติว่าเออแม่นี่เว้าหลายนะแบบนี้แหละนี่ แบบนี้แหละ
เดี๋ยวกระทนัด
เออ
เดี๋ยวก็เว้าเก่งขึ้นเนาะ
นั่นแหละ
ตอนนี้น้องโดล้าก็ฮู้ว่าเฮือนเพิ่นแล้วเนาะมีหยังก็สิมาปรึกษาเพิ่น <laughs> มือใหม่ก็เลย
มา มามาฝากเนื้อฝากตัวน้ำเพิ่น
เนี่ยก็
มาปากมาฝากเนื้อฝากตัวน้ำเพิ่น <laughs> ว่าพี่รถตื่นอยู่อาย
นี่ก็มานะเนาะปรึกษาปรึกษากันเรื่องนี้ก็ได้แม่นมาถ่ายคลิปนำกันเฮ็ดหยังมีหยังกินก็มาเฮ็ดหยังกินนี่แหละแม่น
เออมาเจอตัวจริง
พอดีอีล่าได้หมู่
บ่บ่บ่ค่อยมีหมู่ดิ
ได้หมู่ละได้หมู่ละ ได้หมู่อ่ะได้สาย
ได้หมู่แล้วบัด
เออ
เดียวกันได้สายเดียวกัน นี่ก็
ฝากเนื้อแม่ก็ฝากเนื้อฝากตัวน้องเด้อเด้อหรือว่าเป็นน้องหรือว่าเป็นหมู่เนาะหมู่
อายุต่ำกันสิ
แม่นแล้ว
แป๊บเดียว
สิบแปด
เออสิบแปดสิบแปดเท่ากัน
อ่า เป็นหมู่เลยก็ได้เนาะล่ะ
เป็นหมู่เป็นคู่กันได้เลยทุกคน
เออแม่ก็ฝากเนาะฝากน้องโดล่าเนี่ยไพ เอฟ ซี ผู้ใดก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องโดล่าเด้อเด้อแล้วก็เข้าไปส้มน้องกันสาวคำม่วนเด้อเด้
คนนึงคน
โอ้เข้าใจละลาย
อ ช่องเพิ่นก็เข้าไปติดตามได้เลย
คนหนึงว่าบ่เป็นคนหนึงว่าเป็น
เว้าไปอีกค่ะ
ถ้าถ้าได้ว่าเราก็ต้องอ่าอย่าเว้าไวหั้นนะ ถ้าเว้าอื้ออักแล้วบ่ได้เว้าช้าอ่าไปเบิ่งอ่าบรรยากาศทางหลังเพื่อนเพิ่น
<laughs>
กำลังเขียวเลยทำนี่กันเลย
ไปไป
ลากเกี่ยวกับหากันดำหน้าแล้ว
วิวกับแบบดูหน้าเลยเนาะหยุด
ฝนตก
อยู่ทางหน้าทางอย่างเลย
อะไรเลย แม่แล้วก็มีวิวภูผา
ไปไปไปเบื้องล่า
การน่าจะเห็นเนาะน่าจะเคยกลายไปการมาอยู่เนาะแต่ก็ยัง
เออ
กายกายแม่ยังว่าว่าอ้าวคือว่าจื้อเสาเล็กนี่นะทงนานี่นะว่าสองนี่ต้องเฮือนเพิ่นอยู่นี่นะว่าเบิ่งอยู่
โอ้ยจุดจุดโดดเด่นคือเสาเล็ก
นะเห็นเพิ่นลังไล่สดแถวนี้แหละนี่
อ๋อ
เฮา
เออ เห็นเพิ่นอยู่นี่แหละ
เฮาล่ะจุดโดดเด่นคือแบบดังไฟเนาะ
แม่เลยเลยว่าอ้าว
เสาเดียวจบเลย
<laughs> แม่ยังว่าว่าอ้าวอันสาวขมวนอยู่ใกล้ๆเฮานี้ว่ะ
มาลักอันมะฮุ่งว่าซั่นนี่
มื้อหน้ามื้อหน้า
มื้อหน้ามื้อใดเนาะจะกินมาลักเอาเฮ็ดเมนูแซ่บๆเนาะ
เออ ให้ ให้ลาบ
เอฟซีได้เบิ่ง
มาลัก ให้ลักแล้วของตัวเองให้มึงมาลัก
ลักแล้วก็ถ่ายคลิปพร้อมเนาะ
เออ แม่นแล้ว
ก็ได้ม่วนในหัวเนาะ
เบิ่งทุ่งนาทุ่งนานี่จะเป็นทุ่งนาไผ่
ช่วงหน้าของกระเจ้า
โอ
ดินน่าเลยไป้ทางนี้หมดเลยแม่ทำงานอยู่ไทยพอดี้
โอ จะยาวไปทางนั้นเลยเนาะ อืมอืม
แต่ก็น้ำท่วมเมื่อแหละ
เออ
หอยกิน
เพิ่นจะน่าฮักน่าฮัก เอฟ ซี เออเพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีอารมณ์ดีขนาดเลย <laughs> น้องโดล่าสิยังบ่ฮู้เว้าแนวใดเลย
อายเลย มันเป็นคนบ้า
เออ นั่นแหละ ถ้ามีเวลาอีหล่าก็มาศึกษา มาน้ำเพิ่นดูๆจะเว้าเก่งน้ำเพิ่นได้
โอ้ยดูสำได้
ไหลเลยแหละบัดนี้
เพิ่นบางทีเพิ่นบ่ว่างกับจังว่านี่
เราไปมาก่อนเนาะ
เอออีหล่าก็ไลน์มา
นัด เพราะว่าน้องโดล่าบัดได้อยู่เพิ่นตลอดบ่ได้ไปทางไหน อันนี้ก็สีค่ำแล้วน้องน้องโลล่ากับสีเมื่อเลยบาทนี้ให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเงินเวียกซานหนึ่งข้าวลงน้ำซะ
มีโอกาสหน้าจึงมาพ้อกันใหม่เนาะนี่มาลิ้นน้ำกันใหม่ทุกคน
อืม อืม
อ่า
<laughs> บ๊ายบาย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะทั้งสองสองเลย
บอก
ฝากติดตามสองคำ
ฝากติดตาม
เออ
มวลเมืองลาวเนี่ยเด้อ
บ๊ายบาย
แน่